เมื่อเร็วๆนี้ได้
ห้องที่หนึ่ง เมาส์กูอะไร
ในส่วนสีส้มนะครับซึ่งก็
โอเค
มีระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรครับขณะนี้ก็ได้ผ่านทดสอบ
คืออะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
นั้นเรียบร้อยแล้วก็เพียงแต่ว่าต้องเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ
อุ้ย
อันนี้อาจจะมีประชาชน
ลูกบาส
นิดหน่อยว่ามีคนอื่น
เอ้ยกดแล้วมีเสียงเด็ก
มีช่วงหนึ่งที่อาจจะถามว่าจะมีการเปลี่ยนเส้นทางหรือไม่ตอนนี้แน่นอนนะครับก็คือทางคตรก็ได้นำเข้ามาแล้วว่าเป็นเส้นทางเดิมที่จะเสนอ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวซีเรียสกูซีเรียส
ทั่ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้บักหรืออะไร
ใช่ครับซึ่งตอนนี้เราจึงมีมา ทางคณะสถานีคนต้องการใช้เลยครับเพราะว่าตรงนี้
ฮะอุ้ย เชี่ย
เส้นนี้ก็จะ ถ้าผ่านครม.ก็จะมีหลายกรณีสองทาง
แตกได้ไงวะ
นะครับแต่เราก็เดินให้มีการ
อุ้ย
สีส้มตรงนี้เนี่ยเราก็คาดว่าถ้าเราสามารถดำเนินการใช้ได้
เคาะจังวะฮะใครเดี๋ยวกูรู้
เดือนสองเดือนนี้เราก็ เราจะเห็น
โอ้ยไม่เสร็จอีกอันนี้
เกิดขึ้นในปี
อุ้ย
ประมาณ
อุ้ยเหี้ยเลย
ใน
โอเค let's go ห้องแรกกูก็ไม่เหลือ ห้องแรกกูก็ไม่เหลือเคลียร์
จากสถานีที่
เฮ้ย เจ็ด ใครมาขี้แล้ว ไม่ล้างห้องน้ำครับ เสียงแม่งดังไปวะโอเค โอ้เสียงเกมแม่งดัง Happy birthday อ๋อ Happy birthday อะไรเนี่ยยาพิษเหรอ ไม่ใช่ ไปปิด ทำอะไรได้เนี่ย เอ้าภาษาเปลี่ยน I love you too ตัวอะไร เออ โอ้ย what the fuck what the fuck เฮ้ยน้ำเพิ่ม ทำไมน้ำมันเพิ่มได้วะ ไม่มีอะไรทำกูกดชักโครกเล่น เออ เลือด มาอีกมาอีกมาอีก โอ้โหเลือด เยส แตกในโถส้วมเลยครับ เอาว่างเปล่า อุ้ยอันนี้กูเจอหลายหลายครั้งหลายครั้งแล้วเอาอย่างอื่นบ้างดิ โธ่ กักเกลื่อนกักเกลื่อนกูเจอแล้วหลายครั้งแล้ว อุ้ยโอ้มึงบักปะเนี่ย มาเยอะๆมาเยอะๆ เต็มที่เลยน้อง เต็มที่เลยพี่ให้เต็มที่ พี่ล้างเลือดให้เอากดดิ ซูมอินอะไรไม่รู้ กูอยากเข้าไปดูข้างในเนี่ยแต่ไม่ได้อย่างเดียว นั่งรอมีปรากฏการณ์อะไรอย่างอื่นขึ้นอ่ะ ครับผมกลัวแล้วครับ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยมีแค่เนี้ย กากว่ะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวกดอันนี้ กดอะไรอีก อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหี้ย ไปด่ามันทำไม โอเคไป <laughs> ด่าแม่งกากเกินเยอะเกิน ตบปากสักหนึ่งที โอ้ มันกดไม่ได้อะ วันที่5โอเค เย้ตุ๊กตาน่ารักใช้ได้นะเราเนี่ย โอ๊ยปวดหัว นี่แม่งไม่มาครับรอนานแล้ว แมปแม่งโหลดช้ามาก <sighs> อยากดูแบบจอใหญ่ๆเลยวะ ทำยาก อะไรเนี่ย อุ้ย อะไรวะอะไรมาแอบมองกู อย่าให้กูรู้ กูจะวิ่ง แม่งไม่มาอีกเว้ยมาผมเล่นเลยเนี่ยเล่นโชว์เลย
ก็เหลืออีกอันเดียวอันที่คนสงสัยก็คือ
มีอะไรเห็นมีอะไรครับอุ้ยอุ้ย
ที่ขณะนี้วิ่งอยู่จาก
มึงเต้นอีกแล้วมึงเต้นอีกแล้วแล้วกูรอนานอีก
นะ และอีก
ประจำอ่ะมึงอ่ะ
วิ่งจากพญาไทมาดอนเมืองนะฮะคนก็
เต้นประจำเต้นประจำ
อยากจะทำ แล้วก็ทำโดยใครเพราะคนก็เถียงกันนะฮะว่าทำโดยบริษัทเดิมเนี่ยดูที่เดินรถเดี๋ยวรถเสียมีซ่อม
ตุ๊กตาเล่นแบบนั้นไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำดูตุ๊กตาเล่น What the fuck ก็เลยไม่ได้เลยครับ
เวลานี้นะครับก็จริงๆแล้ว
Cancer Treatment มะเร็งอะไรสักอย่าง
เวลานี้ก็รอ สั่งซื้อแล้วก็รอดูการ รอรถจะมานะครับ ประเด็นในผ่านมาก็จะมีสองประเด็นด้วยกัน
อุ้ย มาร์ตินสกอตสคูล มิดมาริส จูเอลเอ้ยจูเอลเหรอ จูลี่ดิเออ โค้ดอะไรสักอย่าง เดทปีเกิดครับ1980
นั้นเนี่ยในแง่ของ traffic เนี่ยในแง่จำนวนผู้โดยสารเนี่ย
Student อ๋อนักเรียนเขาเป็นนักเรียน
เดินทางจาก ชานเมืองเข้ามาเนี่ยมีมากตอนหลังผู้โดยสารที่อยู่ที่เดินทาง เฉพาะ
อ่ะตุ๊กตาขยับเอง ตุ๊กตาสั่น เออ เชี่ย
ต่อ BTS ไปทาง ครับเราเปิดให้ ก็คาดว่า ภายในปีนี้ปีหน้าเนี่ยก็คง
ทำไปเตี๋ยวว่ากูไม่มีเกมอะไรเล่นนะ
ปี58หรือปี59
มันติดว่าไอ้นี่ค้างนะกูไม่เล่นแน่
เรลลิงเนี่ยมันวิ่งผ่าน
วิทยุเปิดเพลงฟังก่อน ลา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 
เชื่อมต่อที่พื้นที่
เรียนว่า ในส่วน เส้นที่สองนะครับก็จะเป็น เชื่อมพญาไท แล้วก็มาเขตบางซื่อแล้วก็มาที่ดอนเมือง
แต่ต่อรถ
ชื่อกูแล้วลูกแม่ง
เราจะพยายาม
แบบจะขยับได้อะ
เนี่ยไปที่สถานีหลักที่บางซื่อทางจตุจักรเนี่ย
8 นาทีแล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ว่าจากการทำจากพื้นที่ช่วงแรกนะครับก็อยากที่จะ
มาอย่างวะโหลดแมปนานมากกูปิดแม่งเลย
พยาไทกับมักกะสันเนี่ยเป็นชุมชนที่ได้สะดวกในทางประมาณ28 กิโลใช้เวลาไม่นานประมาณแค่ครึ่งชั่วโมง
อุ้ย คือมันไม่ชัดอุ้ยนั่นไง ปิดเลยครับ
จะเริ่มมีการเจรจาเพื่อจัดซื้อขบวนรถเพิ่มเติมจากเจ้าเดิม
โอ้โหอุ้ย
ก็จะทำให้ความถี่การให้บริการจะดีขึ้น
What the fuck
หรือปีครึ่งข้างหน้านะครับสำหรับเส้นทางที่จะต่อจากดอนเมืองนั้นเนี่ยก็จะพยายามต่อรถ QR ให้ได้ความถี่5 ความถี่ก็สามารถ
แล้วไงต่อ
ก็ใช้เวลาประมาณ
Story
3 ปีครึ่งครับ
อะไรเนี่ยโอ้ยมึงลายมือ
ว่าถ้าสายสีเงินสมมติว่า ภายใน 2,560 พอเป็นไปได้
คลิกทุกอย่างคลิกทุกอย่าง
สายสีเขียวเสร็จ
<clears throat> พลังแห่งการคลิก
จะเห็นว่าสีแดงก็คือเครือข่ายสีแดงแปลว่าจบ ฉะนั้นคนจากสถานีกลางบางซื่อสามารถ
ปิดครับ
ที่ ต่อสายสีน้ำเงิน แล้วไปต่อที่อื่นได้เลย และต่อสีเขียวได้เลย
โอ้ย
ก็
ปืน
ว่าในส่วนของ สายสีรุ้งก็ตาม หรือสายสีแดงก็ตาม
อุ้ย
ที่เป็นการเชื่อมจากจุดตรงกลางของ บางซื่อเนี่ย
โอ้โห
ไปยังสถานี
โอ้โห
ที่ เส้นที่ กับทางด้านวิภาวดีเพราะว่าจะเป็นเส้นที่จะเดิน จากจุด
อุ้ยเชี่ย
แล้วก็ต่อไป
โอ้เชิด
ที่จะพอจะเห็นว่า
โอเค
สายไหนแล้วเป็นจุดตรงกลาง
ปิดปิด อีกบ้านอีกแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวพอสัญญา นิดได้เปิดไฟได้ yeah
ผมคิดว่า 2,560
มันจะเสร็จยังวะถามจริง ทำอะไรได้เนี่ย I'm sorry good what have โอ้ขอโทษทั้งครั้งอ่ะขอโทษทุกครั้งเลย จริงว่าไม่รู้ อู้เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟเลยเปิดไฟเลย ไฟช็อตครับ เฮ้ย ดับ ดับเปิดเปิด อุ้ย Holy shit น่ากลัวจริงคนไทยสร้าง โอ้ยปิดเถอะอุ้ย ไปเถอะครับปิดไฟร้อนๆเปิดไฟอุ้ย โอ้ย เช็ด โอ้ย โอ้โหเปิดเว็บไซต์เลยเหรอ เป็นเว็บไซต์เลย โอ้มี Facebook ด้วย ไปถึงบันเทิงบ้าอะไร โอเค จบ GTA 5 มายังอ่ะ ยังเลยอ่ะโอ้โหรอต่อไป มันจริงครับ เกมนี้ ว้าว ดูไฟเขากัน โอ้มีพี่ดานาเจอาร์แคสด้วยกูดูไปแล้วเมื่อวาน โอเค อ๋อเป็นรูปหมากิน โอ้โห ถูกใจเลยกูให้เลย โอเคครับ ไปแล้ว